อันนี้คือในเรื่องของการพัฒนา ROM โปรแกรมเมอร์นะคะ การพัฒนา ROM โปรแกรมเมอร์โดย ROM เริ่มแรกนั้นจะดูจากรูปนะคะ ROM จะเป็นหน่วยความจำถาวรที่เก็บข้อมูลสำคัญไว้ ซึ่งการลบข้อมูลนั้นสามารถนำข้อมูลไปตากแดด โดยผ่านรังสีอัลตราไวโอเลตผ่านแผ่นกระจกใสที่อยู่ตรงกลาง ไอ ซี ตรงนี้นะคะ ต่อมา Disk to Disk นั้นต้องมีการ format ข้อมูลทิ้ง เพราะหากเราลบข้อมูลมักจะทำให้เกิดช่องว่าง ทำให้ข้อมูลที่เหลือข้ามไปไม่ได้ ซึ่งจริงๆแล้ว ROM นั้นมีขนาดเล็กมาก เพราะมนุษย์บัดกรีไม่ได้ โดยรุ่นที่หนึ่งยังมีการใช้ Dip Switch อยู่ก็คือตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็น ROM อีกเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสอง คือถูกพัฒนาจากเวอร์ชันแรกนะคะ ก็คือรุ่นแรกๆเนี่ยใช้งานยาก จึงเปลี่ยนมาใช้บัตรเจาะรูแทนคือเป็นแบบนี้นะคะ โดยจะใช้บัตรเจาะรูผ่านโฟโต้ทรานซิสเตอร์ก็คือตัวนี้นะคะโฟโต้ทรานซิสเตอร์ซึ่งในระบบนี้ยังคงใช้ address อยู่ ต่อมาเวอร์ชันที่สามนะคะ ก็คือไม่ต้องใช้ address แค่ใช้ Data ก็พอแล้ว โดยทำงานนั้นต้องใช้ ไอ ซี หนึ่งเก้าสาม counter แล้วค่อย พี จี เอ็ม ลง low แล้วค่อย trig ข้อมูลเก็บนะคะ ต่อมารุ่นที่สี่นะคะ ก็คือจะนำทุกอย่างมารวมในบัตรเดียวกัน ได้แก่ clock clear วี พี พี และ พี จี เอ็ม Data ซึ่งการทำงานของรุ่นนี้จะนำไปรูดเร็วๆ เมื่อรับข้อมูลจนครบ แปด บิต จึงเริ่มทำการ พี จี เอ็ม ลง low นะคะ ต่อมารุ่นสุดท้ายนะคะ คือรุ่นที่ห้า ตัวนี้นะคะจะใช้คอมพิวเตอร์เป็นตัวทำ ROM เอง ต่อมาเป็นกระบวนการทำงานเขาจะเริ่มใส่ฮาร์ดแวร์ฮาร์ดดิสก์นะคะ เพื่อที่จะได้ save ว่าเขียนถึงตรงไหนแล้ว เพื่อป้องกันช่วงไฟดับแล้วแล้วกันข้อมูลหายนะคะ